ครับ
ส่วนต่างจังหวัดก็มีงานใหญ่เกิดขึ้นเช่นเดียวกันงานนี้นะคะจัด 24 และ 25 มกราคมค่ะก็คือบุรีรัมย์มาราธอน 2025 โอ้นี่ก็มีการเตรียมงานกันแต่เนิ่นๆเลยนะคะเตรียมความพร้อมทุกส่วนเลยค่ะเพื่อต้อนรับนักวิ่งทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะนี่จากเพจบุรีรัมย์ไปไหนดี นี่แล้วก็มีประมวลภาพบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะ
เอาละครับทุกคนครับส่งเสียงกับนักกีฬาฟูลมาราธอนหน่อยแล้ว
อ๋อนี่ค่ะก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะนักวิ่งกว่า 30,000 คนค่ะ โอ้โหคึกคักกันมากแล้วก็มีในมุมเนี่ยในมุมที่ถ่ายบนอัฒจันทร์ค่ะให้คุณผู้ชมได้เห็นตอนที่ปล่อยตัวนักวิ่งค่ะ รอบๆนี้มีจัดเป็นมหกรรมคอนเสิร์ตนี่ค่ะ มีจำนวนมหาศาลเลยค่ะ โอ้โห
คือข้างบนนี้นั่งเชียร์ใช่ไหมฮะ
นั่งเชียร์ค่ะมาให้กำลังใจ
มาตั้งแต่เช้ามืดเพื่อมานั่งเชียร์นะฮะโอ้โห
โอ้โห เนี่ยค่ะ คนวิ่งไม่ท้อคนเชียร์นี่ก็ไม่ถอยค่ะ นี่ก็ช่วงเช้ามืดเช่นเดียวกันนะคะวิ่งมาราธอนค่ะ ปีนี้นะก็ พ่องานที่สำคัญก็คือลุงเนวินนะลุงเนวินชิดชอบบอกเลยว่าอัดฉีดนะคะแล้วก็มี
ครับ
ใจดีนะแจกภาพรูปถ่ายฟรีไปเลยนะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนี่เป็นเพจ Facebook ของลุงเนวินเองนะคะบอกว่ายินดีต้อนรับนักวิ่งทุกท่านสู่บุรีรัมย์มาราธอนปีนี้เป็นปีที่จัดบุรีรัมย์มาราธอนแล้วมีความสุขมากที่สุดเป็นปีที่รู้สึกทุกพลังกายพลังใจและพลังทรัพย์ทุ่มเททำให้นักวิ่งทุกท่านมีความสุขมากที่สุดกว่าทุกๆปีที่ผ่านมานะคะ รูปฟรีทุกรูปสำหรับนักวิ่งทุกคนไม่ต้องซื้อไม่ต้องจ่ายให้ฟรีทุกคนค่ะแล้วก็มีทุนสนับสนุนสำหรับนักวิ่งระยะฟูลมาราธอนชาย 10 คน หญิง 10 คนที่ทำเวลาดีที่สุดและได้รับโอกาสเข้าไปในรายการโตเกียวมาราธอนทั้ง 20 คนด้วยค่ะจะได้รับการสนับสนุนค่าเดินทางค่าที่พักและค่าสมัครโตเกียวมาราธอนค่ะและมีการเพิ่มรางวัลให้กับนักวิ่งทุกระยะรวม 200 รางวัลปีนี้เป็นปีที่บุรีรัมย์มาราธอนเตรียมเงินรางวัลให้นักวิ่งมากกว่า 7,300,000 บาทค่ะพี่หนุ่ม นี่และนี่ผู้ที่คว้าเหรียญได้ค่ะคุณสัญชัยค่ะ
ยอด ลุงเนจัดให้เลยนะฮะ
ลุงเนจัดให้ค่ะ
คือได้ไปโตเกียวมาราธอนนี่หลายคนก็ครั้งหนึ่งในชีวิตเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
คือนอกจากร่างกายพร้อมและกำลังทรัพย์ต้องพร้อมด้วยวันนี้ใครที่มาแข่งรายการนี้ลุงเนจัดให้นะโอ้โห
ค่ะ สนับสนุนทุนให้เลยค่ะ
อ่ะ ครับ
โอ้ประสบความสำเร็จนะคะนี่จากเพจ Facebook บุรีรัมย์มาราธอนค่ะแล้วก็ลุงเนวินเนี่ยนะนอกจากจะอัดฉีด <laughs> ให้กับนักวิ่งแล้วนะก็ยังใส่ใจนักวิ่งค่ะนี่วันก่อนมีงานนะคะก็คือจัดการให้รดน้ำล้างทำความสะอาดเส้นทางวิ่งลดอุณหภูมิแทร็กแล้วก็บรรเทา
ครับ
PM 2.5 เช่นเดียวกันค่ะ ก็จะขี่มอเตอร์ไซค์ตรวจงาน
ครับ
ตรวจความเรียบร้อยค่ะก็เป็นภาพที่คุ้นเคยทุกปีนะ
สัญลักษณ์นะ
ทุกปีที่มีการจัดกิจกรรมขึ้นนะคะ นี่โอ้โหคนบุรีรัมย์
ครับ
เสื้อสวยมากค่ะ โอ้ นี่บรรยากาศค่ะแล้วนอกจากนี้มีสีสันเพิ่มเติมนะที่บุรีรัมย์มาราธอนนะคะมีคนดังหลายคนค่ะ ไปร่วมวิ่งด้วย หนึ่งในนั้นก็มี นักแสดงท่านนี้ค่ะ พี่อาร์ต
คุณชายหมูกรอบ
คุณชายหมูกรอบนะ
<laughs>
พักการขายหมูกรอบหรือเปล่าหรือวิ่งเสร็จไปขายต่อ
<laughs> สงสัยมีบูธอยู่ในงาน
ค่ะ
โอ้โห
นี่ค่ะ สีสันนะคะสีสันกิจกรรมที่เกิดขึ้นค่ะ
สีสันสีสัน